สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ มื้อนี้มากับเชฟต้นครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
เข้ามาในเมืองครับผม เข้ามาในเมืองกะตามที่ผมสิกลับบ้านเนาะครับเนาะ วันที่ 24 วันอังคาร อังคารที่สิฮอดนี่ครับ วันอังคาร อังคารหรือพุธวะ 24
น่าจะวันอังคารบ่มื้อนี้
ครับ วันที่ 24 พี่น้อง วันที่ 24 ครับ กะสิกินเลี้ยง เลี้ยงส่งกันจักหน่อยครับ มื้อนี้เลยพาเชฟต้นเข้ามา วันอังคารบ่
แม่น
ก็เลยว่าสิเข้ามาซื้อของเตรียมไว้ครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็สิได้กินเลี้ยงกันเนาะครับเนาะ เลี้ยงส่งบ่าวหนองบัว แล้วก็มีหมู่อีกผู้หนึ่งครับ ในหมู่บ้านสิกลับกันสองคนครับ ก็มีเอ็มลำปางนำครับ ถ้าก็เคยออกคลิปบ่าวหนองบัวนำอยู่ครับ เอ็มลำปางก็สิกลับนำ ก็กินเลี้ยงกันสองคนพี่น้อง มื้อนี้มาซื้อของกับเชฟต้นเตรียมไว้ครับ มื้ออื่น เพื่อมื้ออื่นสิย้านบ่ทันกินพี่น้อง ก็เลยออกมาก่อนครับ มื้อนี้มาเตรียมของไว้ มาซื้อของเข้ามาในเมืองพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดก็ค่ำแล้วครับ เชฟต้นก็คาเกียร์งัวอยู่ ยากงัวอยู่ เพิ่งเลิกงานหว่าง 4 โมงกว่า บ่าวหนองบัวก็ออกมา เพิ่งจะได้ออกมาครับ ไปพี่น้องครับ มาหาซื้อของครับ ชุมชนแขกคือเก่าแล้วครับ
ค่ำก็ มันก็ค่ำแต่นั่น
เวลายังบ่ทันค่ำ
ส่ำเก่าอยู่
เวลาเท่าใด
5 โมง
5 โมงนะ 5 โมงมืดแล้วครับ อิสราเอลพี่น้องตอนนี้ครับ พี่น้อง ยามค่ำคืนครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ไปอาทิตย์
ตัดไปแล้วสิมันใช่เลยเข้า
นี่เชฟ เมนูหยังครับ เบิ่งหยัง เนื้อกับไก่บ่ เนาะ เนื้อกับไก่เนาะ ของกินบ้านเพิ่นครับ มีพวกนมพวกหยังคือกันนะครับนี่
ใหม่ๆ
حط لي إياها الثنتين.
يلا. نسوي لك شاورما ولا لا؟
آه، من هاي هاي تسوي شاورما. آه. هو مستعجل ليش ما يعملش
เนี่ย เอาก้อนนี้เบิดเลยเนี่ย
หึ มันคือเป็นเอ็นแท้
นะ
มาแล้วครับพี่น้อง ได้เป็นเนื้องัวครับ เนื้องัวแล้วก็ปีกไก่มีหยังแน่เจ็บปีกไก่เนาะ
ปีกไก่มีน่องไก่
มีปีกไก่มีน่องไก่แล้วก็มีตับไก่แล้วก็หัวใจไก่ครับ
ตับ ใจ
เพราะว่าสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนกันแล้วก็ย่างไก่ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำไปจั่งซั้นแหละครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับก็เดี๋ยวรายจ่ายก็เบิดไป372เช็คพี่น้องก็ประมาณนี้ครับมื้อนี้มาซื้อเนื้ออยู่ King Store ครับชุมชนอาหรับครับมื้อนี้อากาศยามค่ำค่ำยามค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าจะวุ่นวายจักหน่อยครับเพราะว่าคนอาหรับอยู่นี่เพิ่นอาศัยกันอยู่ค่อนข้างสิแออัดครับก็ใช้ภูเขาเฮ็ดเป็นบ้านคนครับพื้นราบเพิ่นสิใช้เป็นเฮ็ดเป็นพื้นที่การเกษตรครับพี่น้องแต่ว่าตรงที่เป็นภูเขาก็มาใช้เป็นบ้านคนพุ่นพี่น้องไฟอยู่สูงอยู่เทิงๆพุ่นเฮ็ดบ้านอยู่เทิงภูเขาครับพุ่นพี่น้องเทิงภูเทิงๆยอดภู
เอากระยี่นะ
เอ้านี่ปลอมดอกนี่ใส่หยังอีกไปกลับได้บ่ล่ะฮะ
ก่อน
เอาห้อยคอรถข่อยก็ได้
เดี๋ยวมันเบาๆนี่ไปหอย
ห้อยคอรถข่อยเอารถได้ใช่มา รถเจ้าของยางหัวครับพี่น้องวันนี้สิกลับห้องครับไปกินหากินข้าวแลงครับบอกบ่าวสกลเตรียมของไว้สิพากันเฮ็ดเนื้อกินแลงก่อนครับมื้ออื่นค่อยว่ากันเนาะครับเนาะกินเลี้ยงมื้ออื่นครับมื้อนี้มาเตรียมของไว้พี่น้องมาเตรียมของไว้ก็บ่าวหนองบัวก็สิเปิดตลาดกลับบ้านเห็นแตะห้อยรถแล้วพี่น้องก็อีกบ่กี่มื้อครับ 2-3 มื้อครับคลิปก็บ่รู้ว่าสิลงมื้อใดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่คลิปมื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่19
มื้อนี้วันที่19ครับคลิปถ่ายวันที่19เนาะพี่น้องเนาะก็วันที่24ผมค่อยสิกลับเนาะครับเนาะก็เป็นเครื่องบินพิเศษของสถานทูตจัดขึ้นมาครับพี่น้องบ่าวหนองบัวลงทะเบียนกลับก็เลยมีชื่อก็ได้กลับวันที่24ครับผมก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะกลับไปบ้านเชฟครับไปหาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแลงต่อกันครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็ไปตัวเชฟคำทางเขาได้บัดนี้
ไป
ไปตัวอีเกื้องขึ้นแล้วพี่น้องเกื้องขึ้นแล้วหิวข้าวหิวน้ำแล้วเบ้าเห็นไปใต้กบบ่พี่พ่อ
เมื่อวานถือตำรวจครับพี่น้อง
ตำรวจอิหยัง
เมื่อวานถือตำรวจเรียกครับ
ข้อหาอิหยัง
มือ อะเรียกสอบถามเรียกถามนั่นเบื้องซื่อนะครับตรวจพาสปอร์ตเนาะตรวจพาสปอร์ตตรวจวีซ่าครับผมแล้วก็ไอ
Come from Sing.
มา Thailand Thailand
Yeah.
<laughs> Thailand very good.
China โลตบแล้ว
China โลโต้ Thailand good. เออ
Bye. Thank you, thank you. ไอ้ เมื่อวานถึงตำรวจไอ้เรียก ตรวจพาสปอร์ตเรียกตรวจ
อ่า
ไอ้วีซ่าครับผมว่าเป็นคนต่างด้าวหรือว่าลักลอบ
อืม อืมมี
อยู่ในประเทศเขาบ่เนาะพี่น้อง
วีซ่าบ่ติ
แม่นครับ
บ่ใส่หมวกมาติเมื่อวานนี่
เมื่อวาน บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาครับ
อืม
ก็เลยโดนไปซะ บันทึกเปรียบเทียบไปแล้ว
จักรยานต้องใส่หมวกครับอิสราเอลก็เพิ่นเป็นกฎหมายของเพิ่นเนาะครับเนาะบ่ซั้นถูกปรับพี่น้อง มื้อนี้บางบัวก็ลอยมาครับบ่มีครับพี่น้องบ่มีก็ลอยมาลอยแอบมา ต้องใส่แบบนี้ครับเชฟต้นนี่ครับเพิ่นใส่มานี่จังค่อยสิบ่เรียกตรวจครับตำรวจสิลอย
ครับ
บ่มันลอยไหมล่ะเพิ่นถ้าเพิ่นเห็น
ถ้าเห็นเรียกเลยครับ
บางคนก็สิเรียกตรวจแล้วก็เอาเงินกับเราได้พี่น้องจักร้อยนะ
500ครับผม
500เชเกลก็บ่8 5 40 4,000กว่าบาทบ้านเฮาครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ถ้ามีก็หาซื้อไว้ครับพี่น้องผู้ใดคนไทยส่วนหลายสิขี่จักรยานกันครับจักรยานไฟฟ้านี่คือ พยายามหาหมวกมาไว้ครับเวลาเข้าในชุมชนเข้าในเมืองเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ลอยครับลอยลอยลอยพี่น้องลอยบ่มีพี่น้องบ่มีน้องบัวบ่มี
ถ้าไอ้ ซ้อนก็บ่ได้เด้ครับถ้ามีคนซ้อนก็บ่ได้ถ้าซ้อนนี่แฮ่งหนักเลย
ซ้อนกันก็บ่ได้ ซ้อนก็บ่ได้พี่น้องซ้อนกันก็บ่ได้ซ้อนสองบ่ได้ครับ
ถ้าออกทางหลวงออกถนนหลวงนี่เรียบร้อยแล้วครับ
อื ม
ต้องระวังตำรวจครับ
ซ้อนก็บ่ได้ ต้องหาหมวกมาใส่คือจั่งเชฟต้นนี่พี่น้องครับ
ปกติก็ผมออกถนนหลวงไปทางไกลๆผมก็ใส่ตลอดแหละครับเพราะมื้อวานนี่ก็มาแค่มาส่งเงินซื่อ
มาถือกอยู่นี่นะมาถือกอยู่นี่นะใกล้ๆนี่นะ
ๆแม่น
ก็เพิ่นมาส่งเงินอยู่นี่ครับอยู่ชุมชนอาหรับบ่ต้องบอกมาอยู่นี่3 ปีกว่าบ่เคยถูกเรียกครับบ่เคยใส่หมวกกันน็อกบ่เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นมีกฎหมายนี่เมื่อวานเห็นเชฟต้นโพสต์ลงในเฟซ เอ้ามันมีอันนี้นำบ่เพิ่งรู้ครับพี่น้องจนสิกลับบ้านแล้วเพิ่งรู้ครับ ครับ
ไอ้ ผมเคยโดนเที่ยหนึงแล้วว่าแม่นเที่ยแรกครับผม เที่ยแรกผมโดนอยู่ไอ้ภาคกลางครับเขตภาคกลางเนาะลงไป
อืม
ตอนนั้นจักรยานคันเก่าผมก็หล่อหน่อยอยู่แต่ว่า ช่วงนั้นโดนไอ้ ซ้อนสองแล้วก็หมวกกันน็อกบ่มีครับ
อืม อืม
อยู่ถนนหลวงคือกันครับพี่น้อง
อืม
ก็โดนไปตอนนั้นก็บ่มีหยังครับบ่มีหยังเนาะบ่มีหยังแล้วก็ เรียกตรวจพาสปอร์ตก็บ่มีหยังครับเพิ่นก็บ่ได้เรียกครับเพิ่นก็ปล่อยไปครับแบบว่าเฮาบ่ฮู้
อืม อืม อืม
ผมอาศัยผมบอกว่าผมก็มาโดนแล้วล่ะแต่ว่าผมบอกว่าผมมาได้ผมหัวก็มาได้ 2-3 เดือนผมบ่รู้กฎหมายบ้านเจ้าหั่นหรอก บอกคำนี้แต่ว่า <laughs> เจ้าของน่ะมาได้2 ปี3 ปีแล้ว
อืม ไปไปไปเฮา
ไปเฮา
มาเนี่ย เห็นหุงบ่ล่ะ
เห็น
จักรยานนี่ก็ต้องล็อกพี่น้องบ่ซั่นเสียครับ อันตรายอยู่ครับ มีคนมาส่งเงินอยู่นี่แล้วจักรยานหาย เขาไปส่งเงินในไปรษณีย์แล้วออกมาจักรยานไฟฟ้าหายก็มีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องหาแนวมาล็อกไว้ครับเนี่ย ต้องล็อกล็อกล็อกป้องกันไว้ครับ คันละหลายหมื่นบาทบ้านเฮาเด้อครับนี่พี่น้อง แพงกว่ามอเตอร์ไซค์บ้านเฮาอีกนี่ ฮอนด้าเวฟบ้านเฮายังถูกกว่านี่ คันนี้เท่าไหร่นี่คันนี้
คันนี้ซื้อไอ้ 6,000
6,000 เช็ค 6,000 เช็คกับ 8 8 6 8 6 48 5,000 กว่าบาทพุ่นแล้วเนี่ย 50,000 กว่าบาทพุ่นแล้วเนี่ย แม่นบ่ ประมาณ 50,000 ครับพี่น้องคันนี้ พุ่นน่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ ต้องมีแนวล็อกล้อล็อกหยังไว้ครับนี่ อันตรายอยู่ครับ เพราะว่ามันหายง่ายครับ คนขโมยก็มีครับ ไปเชฟเฮา นี่ค่ำทางพุ่นน่ะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง รถก็แฮงหลายครับ ค่ำๆ รถรู้สึกว่าสิหลายครับมื้อนี้ อันนี้เป็นถนน
เก่าเขา
คนเลิกงานเนาะ
รถหลายประมาณ
เชฟได้หัวโคมนี่ไปไต่หนูทางไหนพวกนี้ ไปครับพี่น้อง
ไปรถ
ไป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  กลับบ้านหากินข้าว เฮ็ดข้าวแลงกินต่อ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง เอาพิจารณาดู อันไหนเป็นตากินแลงเฮานี่ พิจารณาดู
โอ้ย บ่แม่น
อันไหนเนื้อเฮาอยู่ไส
อันนี้แม่นหยังนี่
เนื้อ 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 เนื้อซื้อมาสองก้อนเด้
โอ้ เดี๋ยว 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 ไปฆ่าเอาบ่นี่
งามบ่ มันมีอีกตอนหนึ่ง มันมีอีกตอนหนึ่ง อันไหนเป็นตาจุ
โอ้ นี่เดียว
ก็
พี่น้อง
เอาดิบนำ เอาสุกนำ จุ สุกนำ
ให้พี่น้องมา
มันบ่พอมื้ออื่นก็นี่ ทางนี้เป็นตาแซ่บ เนี่ย สีเกนแดงๆ นี่
เขาว่าล่ะ
เออ นี่ นี่ ตอนนี้ ปุ๊บ ทางนี้
โอ้ ส่ำกับห่างร่องไม่อยู่นี่
มีอีกก้อนหนึ่งด้วยเจ้า
เดี๋ยว
เอา
เอาตัวนี้ละ
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวอันนี้งามกว่า มีอีกก้อนหนึ่งอยู่เด้
มันหมักไปแล้ว แม่นเลย
อันไหนเป็นเนื้อ นี่มันไก่บ่ ไก่มั้งนี่
ตอนนี้ว่า
แน่นอน
ใส่เลยนะ ตอนนี้แล้วมั้ง แม่นบ่วะ นี่บ่ นี่
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
ใส่
อันไหนงามมาก่อน ใน เออ มันบ่ค่อยอัน
โอ้ อันนี้
ไหนมันจะแซ่บกว่ากัน
เดี๋ยว
เพราะว่าอันนี้เรา มันสิบ่คือกว่าบ่นี่ ฮะ
นี่บ่ โอ้ แต่ว่าตัวนี้
ขาบ่
ลายเด้ เอาไปจุ่ม
ขาลายบ่ เออ จุ่ม จุ่ม จุ่ม
เอาไปจุ่ม จุ่ม ตัวนี้เอาไปจุ่ม เอาไปจุ่ม ขาลายนี่ เนี่ยขาล่าง
เฮ็ดกินแล้ว เอามันพ่อกิน เอามันพ่อกิน
พี่แล้วกัน
เอาพ่อมื้ออื่นค่อยไปนำใหม่ก็ได้ มื้ออื่นค่อยหยุดงานอยู่มื้ออื่น
ฮะ
เพราะกับเพื่อพี่น้องเข้ามามื้ออื่นพุ้นแหละ ก็
หยุดแต่มื้ออื่นเลยบ่เดี๋ยวนี้
หยุดแล้วนะ ยังไปเฮ็ดหยังคักแต่ นายจ้างบอก เอามีดมึงมาเลยว่าซั่นว่า มีด อุปกรณ์เฮ็ดงานมึงทั้งหลายเอามาคืนทั้งหมดว่าซั่นว่า บางแรง
เฮ้ยเว้าทรงอันในจ้างคือเป็นแต่เว้าทรงให้ให้นี่
เว้าดีอยู่ ก็ว่ามีดคุณอยู่ไสนั่นล่ะ มีดน้อย มีดใหญ่ มีดตัดกล้วย มีดเฮ็ดงานอยู่ไสว่าซั่นว่า
โอ้พี่น้อง
เอามาคืนแหน่ว่าซั่นว่า
บ่แม่น
งามอยู่ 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 มันทางนอกบ่งาม แต่ว่าทางในงามอยู่ดอก เนาะ พุ้นน่ะ
แต่ว่าเนื้อเพิ่งขาดนี่ดิ
ได้จุ
เดี๋ยวสิมีรวนกับจุเนาะ เฮาก็หั่นไว้เลยแล้วกัน
เอาบัก 4 คูณ 8 เด้อ
ได้ จัดให้หมด
บางเอา บางเอา ตัวเปบางๆ
อะไร
ข้าวแลง กินข้าวแลงครับมื้อนี้
เนาะ
เออ พิจารณาตัวมือจุแม่นเนาะ ข้อยอยากกินสุกพุ้นล่ะ ข้อยจุนำคำสองคำเท่านั้น
เดี๋ยว ตอนนี้อยู่กันบ่มีใครมีดีจักคน กำลังสั่งดีมาอยู่
เด้อ มันมีคนมีดีเด้อ
บ่มีเลยจังวะ
โอ้ย
เราบิ๊กนี่
อันไหนบ่งามก็เอาออก เออ ไว้จะใส่หม้อจิ้มจุ่มเฮามื้อ
น้อง เห็นแบบนี้นะ คิดฮอดพ่อใหญ่หนวด
เอาไปใส่
เฮ้ย ไอ้มาตอนเที่ยงมาเจอกันอยู่ เข้ามาเฮือนอยู่บางเที่ยงนี่
นี่
มาเอาอันนั้นมาท่าน เจอกันอยู่ คิดฮอดพ่อใหญ่หนวดเลยนี่ แบบนี้
ตอนจุบ่น่ะ
บ่พูดถึงนะ
เด้อ
ที่รวนอยู่อะ ตอนจุเขาเอาเป็นลูกเต๋าเลยเนาะ
จังซี่เด้อข้อยว่า
แบบนี้ได้ปะ
เออ เอาใหญ่กว่า เอาหนากว่านี้จักหน่อย นี่จังได๋ จังซี่ก็ได้นี่ ก็บ่เป็นหยังอะ แต่ว่ายาวโพดข้อยว่า
ยาวเนาะ ใหญ่โพดเนาะ ใหญ่กว่านี้บ่สั้นโพดบ่
ออกอีก ออกอีก เออ นั่นละ
ได้กินดนเนาะพี่น้อง มันก็สิ เจียวคือนานมา
มันนั่งกันได้ไหม
เนี่ย เจียวคือนานมาแท้พี่น้องเอ้ย
มันน้ำลายอืดเหรอ นี่ซ้ำคนอยู่บ้าน อันเมียซื้อเนื้อมา ว่าสิอ่อมใส่บักบัวผักชีว่าซั่นว่า อ่อมสู่ลูกสู่ผัวกินว่าซั่น
เออ เป็นไงบัดนี้
บัดนี้ลืมผักหอมกับผักชี
เออ
กลับไปซื้ออยู่ร้านค้าบัดนี้
กลับมาเป็นไง
กลับมาก็บ่เหลือหยังล่ะครับ
แม่นบ่
ผัวจิ้มกินเบิดแล้วเนื้อ
นี่แหละ ของมักของแซ่บพี่น้องเอ้ย ของอีสานบ้านเฮา ห้วย คือเพิ่นว่าเด้ จากอันคนกินข้าวกินน้ำบ่ได้ มาเห็นกินจังซี่นี่ ห้วย จากกินน้ำกินข้าวบ่ได้นี่ โอ้ แซ่บปานหยัง ถ้าได้กินแบบนี้
ฮะ นะครับพี่น้อง รอคนแจ่วครับ แล้วก็สิจุ จุดิบก็มี แล้วก็สิรวนจุสุกนำ กินสุกนำก็มีครับ อ๋อ ต้มน้ำอยู่ครับพี่น้อง
แม่น แม่น มีต้มน้ำ ต้มน้ำไปแล้ว
ครับ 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 ปั่นจักรยานไป รวนสุกครับนี่
ตัวนี้
ขาลายมันบ่นี่
นี่ราคาล่างนี่ โอ้ รวนๆ นี่บ่ต้องห่วงเลยนี่ สุดยอดเลยตัวนี้
อ๋อ รวนมาจุตัวเตี้ยปูบ่กินดิบ
แม่น
เนื้องามบ่พี่น้อง เนื้องัวอิสราเอลครับ
โอ้ทำไมว่าเนื้อนี่บ่งามนี่ผมงึดอยู่นี่ผมแล้วว่าแม่นไอ้ เพิ่งฆ่าใหม่ๆพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเนื้อนี่ขาลัง
เชฟคนเจ้าไหม
เนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนี่ที่เราไปกินในพวกจิ้มจุ่มเจ้าฮ้อนนะ
คักเนาะเชฟเป็นคนเรียกด้วยนี่
แม่นบ่นี่แหละ
เป็นเชฟเอื้อนไปนำมาเนาะ
โอ้ยว่าแบบ เชฟนี่ อ่านเก็บบอกแล้ว
มาแล้วตัวนี้
งามงามงาม
พักก็ได้
เลี้ยงไว้ให้พี่น้องกัน ด่วน
ครับรอติดตามอีกเทื่อนึงครับ
มีเขามาเพิ่งอยู่
บุกขึ้นหน่อยใส่เฮียงให้ไว้
เห็นนะ
เอาเลยทำเลยทำเลยทำเลย โอ้ยพี่น้องคักละมือนี่เนื้อคักเนื้อแน่ครับมือนี่ ดูนะ เอาก็ได้มากดิบใส่เข้าไป มีบ่ล่ะยาทายประหยัดอ่ะ
บ่เป็นไรครับ
จะส่งมาให้เลย
นั่งกิน
สวัสดีครับพี่น้อง ปองปลายตุปูตุกล
ได้เวลา ได้เวลาเห็นยัง
เอากะพากไปด้วยผู้พากไหม
พี่น้องเริ่มได้เวลาแล้วครับกินข้าวกินน้ำกันเนาะ ตอนนี้กะ เริ่มครบองค์ประชุมแล้วตอนนี้พี่น้องก็เริ่มมาแล้วกะคือเก้าครับเชฟต้นเป็นคนปรุงก้อยมื้อนี้เนาะ ครับมื้อนี้กะ
เจ้าคือบ่ปรุง
ฮะ
เจ้าคือ
โอ้โหระดับเชฟอยู่นี่ต้องให้ผู้อื่นปรุงมันไม่ใช่ไม่ใช่
มันหกไหม
ฮะ
ไปปลุกตะเบียว่ะ
เดี๋ยวทำเสร็จก่อน
เบียร์เหรียญโทรศัพท์อยู่หันแหละ
เบียร์
ไปเขาจะพูด มาจอบฟังอยู่ เสียงพี่มันสิเขา พี่เขากล้องเขา
เบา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 โอ้
รับเลยไปเลย นึกว่า
นี่กระปุกเนี่ยต้องที่ค่อยถามหาอยู่นี่ แต่พ่อใหญ่ใช้เอามาเป็นใช้ไปเลย
บอลเอามา
มาเลยมาเลย
บ่รู้เลย
แก้ว เอาคือมาบอกบอลลงไป ค่อยก็ทำงาน ได้ประสานกัน
จะไปทำงาน ได้ไปทำงาน
บ่ได้ไป
วันเสาร์ไม่ได้ไปหรอ
ไอ้ ต้นทางเอา
ใส่ขม
หอมมา ใส่ตัว ต้นมีดีดิต้นมีดีเด้มือนี่
ต้นดีดิ
แม่น ต้นเอาดีมาโอ้ เอาหอมกับนั้นมาเสิร์ฟนะครับมาแล้วครับต้นกับต้นน้ำกัน
หอม
เดี๋ยว
จิ้มดู
โอเค เอาน้ำสาดข้างหลังเลยแล้วน้อยใส่คนนะ อันนี้เอาแซบหน่อยหรือแซบไหล
ฮะ
เจ้าอย่าไปเอาแซบไหลคือมือต่ำข้าวโพดเด้อโอ้ย
เป็นหยัง
ห่วย อยากอีกเนาะ อันที่หัวเราะนี่คือว่ามีอย่างเด้อพี่น้อง
ชิมดู อ่ะท่านผู้ชิม ให้ว่าบ่พอน้ำปลาดอก
นั่น
ขมพร้อม
แม่นถ้าของอ่ะเนี่ยเทียบหูจักเลย ข้างผมข้างฝา ใช่เลย อ่ะ ไป พี่ปีก่อน เดี๋ยว
มันสิได้เป็นปี
พี่ปี
พอครับ
พอเลย
มันสิเค็มเด้น้ำปลานะ
ไม่เค็ม เอาเขียงออกมาพี่ก็ได้ไหม เขียงออกมาไว้พี่ก็ได้ เขียงแล้วเดี๋ยวไม่ได้ใส่แล้ว ต้นทางซิมดู เป็นไงบ้าง
เอาไปเลย นี่เบรกเหรอ
พอ
มาเยอะนะ
นี่แหละ
โอ้
ได้เลย พร้อมทุกอย่างแล้วมันเหลือแค่ดื่ม ต้นไทยเอาไปหวกอ่ะ ก่อนนะ
ตัวซับก่อน
ว่าโจสีบุญเรือนคือ ซอย
ซอยเห็ดหยัง
กี่ซอยน้อยเลย
ที่ซอยแค่นั้น
อ๋อ
ไงผมไม่ได้อาปากกว้าง
อ๋อ เรียบร้อยแล้ว
เพื่อนเขามา
เฮ้ย เดี๋ยว อย่าปิด ปิดก่อน
เอาครับ บัดนี้ได้เวลากินข้าวพี่น้อง หลังจากจุไปแล้ว ส่งแน่นแล้วเด้ ว่าก็มีลาบสุกลาบดิบครับ อ๋อ
เฮาสิได้นั่งเบิ่งเขาเจ้ากินแล้วบาด
นั่นแม่นก็ห้องน้ำก่อนล่ะพี่น้อง
เออ กินตัว กินตัวจะได้มีแฮง
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ก็น้องใหม่ แชมป์บ่าวสกล
ครับผม
โอ้ย บ่าวหนองบัวอีกแล้ว
ไอ้บ่าวหนองบัวสิเพิ่นสิเมือบ้านครับ ก็เลยไปกล้วย